ช่วงเย็นวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเมืองเจียอี้เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดห้า ตามมาตรวัดริกเตอร์ จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินแปดจุดห้ากิโลเมตร
卫生纸擦哈。
สามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั่วไต้หวัน ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา นี่ถือเป็นแผ่นดินไหวครั้งที่ สี่ ของเมืองเจียอี้ โดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม และครั้งที่สามวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาคม
玻璃碎满地，然后水都流出来。
โดยแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
嗯，这样损失多少钱？
ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจสัตว์น้ำและปลาสวยงามได้รับความเสียหายหนัก เนื่องจากแรงสั่นสะเทือนทำให้ตู้ปลาภายในร้าน สิบเอ็ด ตู้แตกออกมา ทั้งนี้หลายฝ่ายกังวลว่าต้นตอของแผ่นดินไหวต่อเนื่องนี้จะเกิดจากการระเบิดพลังงานครั้งใหญ่บริเวณรอยเลื่อนเหมยซานหรือไม่ ซึ่งมีนักวิชาการออกมาระบุว่าแม้ว่าการกระจายตัวของศูนย์กลางแผ่นดินไหวเหล่านี้จะมีระยะห่างไกลกันพอสมควร
不能说它完全跟梅山断层没有关系。随着它的规模有变大，呃，
แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันดังนั้นจึงยังไม่ขจัดความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นในอนาคต
其他的事件会发生。
มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน